ดูกันครับว่าจะปั่นได้เท่าไหร่นะครับ ก็คือขั้นต่ำใน 0.12 เฮ้ย เราได้มา 0.13 เอ้ย 0.3 โอเคครับผมก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของ Upline เต้ทุกท่าน แล้วก็สวัสดีไปยังเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆนะครับ ที่คลิกมาดูวิดีโอนี้ด้วยความบังเอิญหรือตั้งใจที่จะหารายได้เสริมผ่านโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก Upline เต้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดเกี่ยวกับงานออนไลน์รายได้เสริมทุกช่องทางทุกรูปแบบเลยนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้จะมีแพลตฟอร์มตัวหนึ่งนะครับที่ เป็นของต่างประเทศนะ ทุกคนผมก็ยังไม่รู้ว่ามันคือเว็บเกี่ยวกับอะไร ผมเห็นคนต่างชาติเนี่ยเขาโพสต์มาคอมเมนต์ ในโพสต์ของผมนะครับ ผมก็เลยกดเข้ามาดูเลย ทีเนี้ย ผมจะสอนสมัครก่อนนะ ซึ่งรายละเอียดตรงนี้ผมขอออกตัวก่อนนะครับ ว่าผมยังไม่ได้ศึกษานะ ผมอัดวิดีโอหน้าจอไว้ก่อนเลยดีกว่านะครับ จะได้แบบไม่ต้องมา อะไรนะ ดองงานไว้ที่หลังอีกอะไรประมาณนี้นะครับ ก็หลังจากที่กดลิงก์ใต้วิดีโอนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้เรากดไปที่จุด3จุด เอ้ย ขีดนะครับ มันจะมีขีดด้านบนขวา กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นว่าผู้แนะนำของคุณคือ Upline เต้ใช่ไหมคุณก็กดตกลงเข้าไป แล้วก็กดคำว่าลงทะเบียนครับ ตรงนี้ครับ นี่ ชื่อผู้ใช้งานตรงนี้นะครับ ผมจะเป็นชื่อ หรือ ID Line ก็ได้นะครับ ย้ำว่าเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ชื่อผู้ใช้ ย้ำว่าเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับ ไม่ต้องเว้นวรรคนะครับ ห้ามเว้นวรรคเด็ดขาดนะครับ ทุกคนกรอกชื่อของเราได้เลยนะครับ uplinechannel.com ดูนี่ได้ไหม อีเมลก็กรอกอีเมลเราครับ รหัสผ่านตั้งรหัสผ่านที่ใช้เข้าสู่ระบบนะ ไม่ใช่รหัสผ่านอีเมลนะครับ กรอกอีเมลเสร็จปุ๊บยืนยันรหัสผ่านเสร็จปุ๊บ แล้วก็กดคำว่าลงทะเบียนครับ ได้ไหม ได้นะครับผมทีนี้ให้เราเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ มาดูกันครับว่า ช่องทางการสร้างรายได้เนี่ยมันคืออะไร นะครับ ทีนี้ผมจะทำการปิดหรือใครจะเข้าร่วมกลุ่มก็ได้ตรงนี้ครับ เข้าร่วมโทรเลขนะครับ กดปิด เดี๋ยวผมจะทำการดูนะครับ ผมว่า งานเนี่ยมันคืออะไร ผมยังไม่รู้เลย งานมันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ตรวจสอบก่อนนะ เลือกวิธี True Money พร้อม Pay Google Pay Cash App PayPal Bitcoin หมายเลขโทรศัพท์ Western Union เฮ้ย สามารถถอนเงินได้หลายช่องทางนะครับทุกคน อ่ะ โอเค ก็มาดูกันวิธีการทำเงินว่าต้องทำยังไงนะครับ Starter คุณบรอน อัปเกรด ตอนนี้เราอยู่อัปเกรดนะครับ เราอยู่ในช่วงของ โอเคนะ ต้องขอออกตัวก่อนนะครับ1 spin ที่มีอยู่ก็คือ เว็บเนี่ยน่าจะเป็นการ spin นะครับ โอเค กดคำว่าปั่นนะครับ ตรงนี้ ถ้าเราอยู่ star เนี่ย แต่ละช่วง รายได้ก็คือจะอยู่ที่ 0.12 ถึง 0.68 ต่อการปั่น 1 ครั้งนะครับ ให้เรากดปั่นตรงนี้ครับ ถ้าเราสมัครมาปุ๊บเราจะได้ starter มาเลยนะครับ ST กดปั่นครับ นี่นะครับ มาดูกันครับว่าจะปั่นได้เท่าไหร่นะครับ ก็คือขั้นต่ำเนี่ย 0.12 เฮ้ย เราได้มา 0.13 เอ้ย 0.3 ดอลลาร์เลยนะครับทุกคน นี่ได้มาแล้วครับ ยอดเงินในบัญชี เอ้ย ประมาณ 10 บาทเลยนะ เฮ้ย ทุกคน ก็เจ๋งดีนะ ลองทำฟรีดูครับทุกคน ทำฟรีดูดิว่าขั้นต่ำในการถอนเงินเนี่ยเท่าไหร่ ผมอยากจะดูยอดขั้นต่ำ เฮ้ยทุกคน ยอดขั้นต่ำ5 ดอลลาร์ ดังนั้นเรามาพิสูจน์ไปพร้อมๆกันนะครับ ผมว่ามันจะจ่ายจริงหรือเปล่านะครับสำหรับสายฟรีโดยที่ไม่ต้องลงทุนนะครับ แล้วก็ในส่วนของใครที่จะอัปเกรดตรงนี้นะครับ อย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับ ให้ศึกษาให้ดีๆก่อน นะครับอ่ะก็คือราคาอัปเกรดเนี่ยก็คือประมาณ 20 ดอลลาร์666 67 บาท รายได้เนี่ยก็คือจะเป็น 1.3 ถึง 4 ดอลลาร์ต่อการปั่น 1 ครั้งนะครับจำนวนปั่นต่อครั้งก็คือ2ครั้งต่อวัน จำนวนการหมุนทั้งหมดก็คือไม่มีขีดจำกัดก็คือลงทุนครั้งเดียวสามารถรับรายได้ตลอดชีพนะครับอ่ะโอเค ทีนี้มาดูในส่วนของบรอนซ์ silver นะครับเป็นเงินช่วงรายได้เนี่ยก็คือจะปั่นได้3ถึง10 ดอลลาร์นะ3 1เป็น3ประมาณ10 กว่าวันน่ะ ไม่ใช่นะทุกคนมันขั้นต่ำเนี่ยก็คือมันประมาณ3ใช่ไหม3เนี่ยก็คือ3 3เอาต่ำสุดเลยต่ำสุดเนี่ยก็คือประมาณ9 9 50เอ้ย5วันคืนทุนเหรอทุกคนบ้าไปแล้วใช่เหรอ เฮ้ยทุกคน เฮ้ยมันน่าทำมากเลยนะ เฮ้ยทุกคนมันน่าทำจริงๆ เฮ้ย มาดูการอ้างอิงดูดิว่าถ้าเราอ้างอิงเราจะได้อะไร นะครับ โดยการแนะนำคุณจะได้รับโบนัส 10% จากรายได้รายวัน เฮ้ยผมชอบมากเว็บแนวนี้ นะมันไม่มีค่าแนะนำในการเติมเงินแต่มันมีค่าแนะนำในส่วนของการปั่น นะครับเป็นรายได้ของเขาเนี่ยสมมุติว่าเขามีรายได้3บาทเราจะได้ 10% ก็คือ 0.03 เฮ้ยทุกคนผมชอบแนวนี้นะผมชอบแนวนี้มากเลยทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวนะปั่น แผงควบคุมมาดูแผงควบคุมครับตอนนี้เราปั่นไป1แล้วนะ0 spin ที่มีอยู่ spin ที่คุณได้รับทุกวันเราได้รับวันละ1 spin ทุกวันเฮ้ยทุกคนทำฟรี แล้วก็ช่องทางการถอนเงินนะครับทุกคนก็คือมีถึงTrue Money พร้อม Pay Google Pay Cash Pay PayPal Bitcoin หมายเลขโทรศัพท์เฮ้ย มีหลากหลายช่องทางเดี๋ยวผมอยากจะพิสูจน์ว่ามันจะถอนได้จริงๆหรือเปล่านะตอนนี้นะครับผมตื่นเต้นมากสำหรับคนที่ทำฟรีว่าจะสามารถทำได้หรือเปล่านะครับการตรวจสอบประวัติการถอนเงินอยู่ที่72ชั่วโมงนะครับทุกคน การถอนเงินออก ตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำการ ศึกษาเพิ่มเติมนะครับว่ามันน่าลงทุนไหมนะครับแล้วก็มันควรที่จะลงทุนตอนนี้ไหม นะครับทุกคนอุ้ย น่าสนน่าสนทุกคน starter ตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีขีดจำกัดเหมือนกันก็คือลงทุนครั้งเดียวทุกแพ็กเกจลงทุนครั้งเดียวกษัตริย์ อะไรต่างๆเนี่ย เฮ้ยทุกคนมัน spin ได้แบบ ขั้นต่ำเฮ้ยผมอยากลงทุนว่ะผมลองลงทุนดูไหมไม่เอาครับคือผมเนี่ยเน้นสายฟรีถูกไหมครับใครที่ติดตามผมเนี่ยจะเห็นว่าผมเนี่ยจะเน้นสายฟรีเป็นหลักถ้าเว็บไหนไม่มีสายฟรีนะครับผมอาจจะไม่เอามารีวิวนะถ้าเป็นการลงทุนล้วนไม่มีสายฟรีเนี่ยก็คือผมอาจจะไม่เอามาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือผมจะ พยายามหาตัวที่มันสามารถทำฟรีนะครับโอเคนะครับทุกคนเฮ้ย ทุกคน วันเดียวได้มา 0.3 แล้วอะ งงจัง ถอนเงินขั้นต่ำเท่าไหร่เนี่ยถอนเงินขั้นต่ำ ถอนเงินขั้นต่ำก็คือ5ดอลลาร์เดี๋ยวผมแคปหน้าจอไว้โพสต์ดีกว่านะ โอเค มันไม่มีอะไรยุ่งยากเลยครับแค่เติมเงินถ้าใครจะเติมเงินก็คือการชำระเงินตรงนี้นะครับเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเราต้องไปตรงนี้ครับอัปเกรดบัญชีนะครับแล้วก็ให้เรากดคำว่า buy นะครับตรงนี้เริ่มต้นเนี่ยก็คือ20ดอลลาร์20ดอลลาร์ประมาณ667คือลงทุนครั้งเดียวทุกคนเฮ้ย <laughs> ลงทุนครั้งเดียวอ่ะมีที่ไหนอ่ะคือกำไร ประมาณกี่วันอ่ะ5 วันคืนทุนเหรอใช่เหรอ เอาก็คือต่ำสุดเลยนะครับทุกคนต่ำสุด 6.8 เนี่ยราคา 6.8 เนี่ยก็คือ ช่วงรายได้รายวัน อ๋อผมเข้าใจแล้วทุกคนไม่ใช่ว่าค่าสปินเนี่ยก็คือ 0.8 นะคือรายได้ต่ำสุดคืออย่างขี้เหร่ขี้เหร่ไม่ได้เลยนะก็คือ 6.8 อันนี้ก็คือเขาคำนวณมาแล้วว่าต่อวัน 6.8 นะครับ 6.8 ก็เอาไปหารกับ 120 6 2 12 อันนี้ประมาณ 20 วันอันนี้ก็คือประมาณ 20 วันเช่นกัน 3 1 เป็น 3 3 2 เป็น 6ประมาณ 10 กว่าวันนะครับ 10 กว่าวันก็คืนทุน โอเคนะครับทุกคนประมาณนี้ ส่วนเรื่องของการถอนเงินถอนได้ไม่ได้อะต้องศึกษาก่อน ถอนได้ไหมเดี๋ยวให้ทุกคนกดเข้าไปที่กลุ่ม LINE เลยครับกลุ่มเทเลเกมนะครับกลุ่มเทเลเล่ตรงนี้กดเข้าไปเลยมันก็จะมีกลุ่มให้เราครับนี่กดเข้าไปเลยมีสมาชิก 42,300 member แล้วนะ โอเคทุกคนนะครับก็ สมัครทำฟรีก่อนนะทุกคนย้ำว่าทำฟรีก่อนอย่าเพิ่งลงทุนนะครับย้ำว่าอย่าเพิ่งลงทุนเดี๋ยวผมจะนำร่องให้ก่อนว่ามันน่าลงทุนไหมนะครับโอเคก็ใครที่จะทำนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นกลุ่มของคนไทยแล้วกันเพราะว่าในกลุ่มต่างประเทศเนี่ยเราไปอ่านเขาไม่รู้เรื่องหรอกอ่านเขาไม่รู้เรื่องเดี๋ยวผมจะทำเป็นกลุ่มของคนไทยเลยนะครับผมก็คือเป็นกลุ่มแรกๆที่เข้ามาในส่วนตรงนี้นะครับเพราะว่ายังไม่ค่อยมีคนไทยนะผมเข้าไปดูสังเกตดูว่าจะยังไม่ค่อยมีคนไทย นะครับกดฝากเงินครับใครที่จะทำฝากเงินตรงนี้จะให้เรา20ตรงนี้ขั้นต่ำคือ5ก็คือ กดตรงไหนต่อวะ ฝากเงินเนาะ ฝากเงินอ๋อตรงนี้มันจะเป็นในส่วนของวิธีเติมเงิน หลังจากส่งอ๋อตรงนี้ก็คือเนี่ยมันจะคำนวณให้เราถ้าเรากรอกเป็น20นะครับ20ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Bitcoin นะมันจะคำนวณให้เราว่าเราต้องโอนไปเนี่ยประมาณ 55,025 ซาโตชินะครับประมาณนี้ก็คือให้เราสำเนาเลขบัญชีนี้แล้วก็โอนไปได้เลยนะยังไม่มีวิธีการเติมเงินแบบธนาคาร ไม่มีกระเป๋า Bitcoin คุณยังสามารถเลือกวิธีเติมเงินโดยชำระรหัส นี่นะครับ คุณยังสามารถชำระด้วยรหัสปานเชิญหลังจากชำระเงิน จ่ายเงินแล้วเช็คยอดคืออะไรวะไม่เข้าใจ อันนี้ก็คือน่าจะต้องถอนน่าจะต้องเติมเป็น bitcoin เท่านั้นนะทุกคนนะก็คือยังไม่มีวิธีการชำระเงินแบบธนาคาร นะครับทุกคนประมาณนี้ อ๋อ นี่นะครับ ประมาณนี้มันก็จะทำให้เราดูนะครับโอเค ไม่เป็นไร ใครที่จะลงทุนก็ลงทุนก่อนได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเรารอมันก็จะ การสนับสนุนออนไลน์ทุกวันเวลา 8 นาฬิกาถึง 21 ก็คือ 8 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มนั่นแหละครับทุกคน เฮ้ย ทุกคนมีคนชำระเพิ่มขึ้นเยอะแยะเลยตรงนี้ เมนูมีอะไรบ้างเนี่ย ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับทุกคน โหมดมืด โหมดมืด แล้วกัน โหมดมืดแล้วกัน โอเค ทุกคน ก็ประมาณนี้ ปั่น เราปั่นแล้วนะครับ วันนี้ ปั่นแล้ว วันนี้ นะครับ วันเดียวนะครับ ได้รับมา 10 ดอลลาร์ เฮ้ย 10 บาทนะครับ ทุกคน แผนควบคุมมาดูแผนควบคุมก่อนครับ ชึบ